ที่รักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้มาต่อป่าสูงเมืองกาญครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าหรือยังพี่
มาแล้วมาแล้ว
มากับพี่ชายครับพี่ชายพาเข้าไหม
บินเข้าไปแล้ว
พี่เข้าไปแล้วใช่ไหม
ดูนี่มันจะขึ้นนะ
ลึกมากเลยตอนเนี้ย หมอกไม่มีแดดเลยมีแต่หมอกข้างบนเนี่ย ถ้ามันแดดนะพี่โอ้ยสุดๆเลย มาอีกแล้วตัว
เยอะแยะเลยนกข้างในเนี่ย
หมายนี้ไม่มีใครเข้าถึงครับ
น้อยคนที่จะเข้า
น้อยคนจะเข้าถึงครับพี่ชายพามาครับ
ถ้าแดดเนี่ยสนุกเลย
สนุกสนุกสนุกแน่ตรงเนี้ย
มันลงเว้ยไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเหรอพี่
แต่มันเล่นอยู่แถวนั้นแหละมันเดี๋ยวก็เอา
เดี๋ยวมันก็โดนครับ
มันอยู่ใต้ต้น มันบินลงมา
นก เสียงเรียกคารมตัวนั้น
เราไม่ได้ยินเสียงมันเนี่ยไอตัวที่ต่อเนี่ย
ตัวที่มัน ถ้าแดดนะมันสุดเลยนะตรงนี้
เข้ามาได้เลย
จำไว้ละพลัง
ว่างๆเนี่ยขับรถมาหน่อยเดี๋ยว
สายมานี่ยิ่งหมอกเยอะ เริ่มบนแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวหน่อยอนาคตว่าจะเข้ามาอยู่ข้างในนี้นะ
เหรอ
เนี่ย
โอ้พอดีเลย
ไปอยู่อีกฝั่งนี่เนี่ยไอ้ตรงกระตอไปจะสร้างใหม่ไง
ไอ้ตรงที่นั้นพี่บอกว่าไปถึงพม่าใช่ไหมเดินไปขี่รถไปถึงพม่าใช่ไหมพี่ตรงนั้นอะ
ยังไง ขึ้นนี่ลงนู่นก็ถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
พี่เซล
เหรอ ปุ่นเริ่มมาแล้วพี่เริ่มสายเริ่มมาแล้ว หมอกลงปั๊บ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 ป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกเลยไหมโอ้ น่ะดูครับหมอกโอ้ย
มองแล้วไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นทางแล้วต่อไปเนี้ยมองไม่เห็นทางนี่ถ้ามันแดดนี่สวยเลยนะนี่อยู่บนเขาเนี่ย
คุยกันแป๊บเดียวนกติดแล้วครับผม
ใช่
มาแล้วครับแต้มแรกครับรอตั้งนาน
เรียบร้อยครับ ก้าวกับปี้กระเป๋าจัดให้อีกแล้วครับผม โอ้บินออกไปตัวนึงครับ ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วครับถ้ากับพี่กระเป๋าลงมาดูตัวตนครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหมันยังคุยอีกตัวนึงอยู่
ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ด้วยนะครับ นกเขาใหญ่สายพัฒนา คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอร่ำรวยครับผม
เสียงใหญ่ครับกุ๊กกุ๊กกุ๊ก แล้วก็พี่กระเป๋าจัดให้ครับ มัน